สวัสดีครับกิตติกับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับมื้อนี้สวัสดีกันในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้านะครับ เบิ่งรับชมคลิปให้จบคลิปนะครับคลิปนี้ผมสิเว้าเทิงขนมน้อยกับขนมลาวครับพี่น้อง นะครับ เทิงน้อยเทิงลาวในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้น เบิ่งให้จบคลิปครับผมเอา เริ่มต้นกันที่ขนมน้อยครับพี่น้อง ขนมน้อยวันนี้นะครับวันที่เจ็ดเมษายน สองพันยี่สิบห้า ครับ เลขวินหาโตครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม ตัวเด่นครับ เก้ากับสามครับผม เก้า สาม วิ่งลูดสามครับ สองตัวเน้นๆตามขาดครับผม สาม เก้า สาม สาม สองครับเก้า สองครับ สาม เก้า สาม สอง เก้า สอง ส่วนสามตัวเน้นๆก็เป็น สอง สาม เก้า ศูนย์ สาม เก้า แล้วก็หนึ่ง สาม เก้าครับ ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้า สอง สาม เก้าครับเอา มันหมานสุปูสุคนครับ ส่วน แนวทางขนมเหล้าวันที่เจ็ดเมษายนสองพัน ยี่สิบห้าครับผม ผมได้ปล่อยภาพนิ่งไปแล้วเนาะ นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลขวิ่นหาโตครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผม ส่วน สองตัวเด่นครับ สี่กับแปด สี่กับแปด งวดที่ผ่านมา ผมว่างศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะงวดวันศุกร์เนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เด่นเด่นศูนย์กับสี่ วิ่งลูดศูนย์ สี่ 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 หาเสย <laughs> นะครับ เอาเอาตามตำแหน่งเด่นจากงวดที่แล้วเนาะ คือตำแหน่งที่หาครับเลขแปดครับผมวิ่งลูดแปดพี่น้อง วิ่งลูดแปด ส่วนสองตัวเด่นกับแปด สี่ อืม แปด เจ็ดเอาแล้วก็สี่ เจ็ดครับ แปด สี่ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สามตัวเน้นๆกับ เจ็ด แปด สี่ ห้า แปด สี่ แล้วก็ หก แปด สี่ เจ็ด แปด สี่ ห้า แปด สี่ หก แปด สี่ครับผม มันหมานสุภูสุคนครับพี่น้อง ก็รวบไว้ในคลิปเดียวเลยเดี๋ยวถ้าถ้ามีเวลาจักหน่อยหนึงผมก็สิตัดคลิปให้เป็นคลิปสั้นคลิปเรียวเนาะให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นของไผของมันนะครับนะ สรุปผลงานของเอ่อฮานอยเมื่อวานสักนิดนึงเนาะ ผมว่างเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับของของวันที่หกเนาะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งเด่นวิ่งรูดหนึ่งครับหนึ่งมาตัวเดียวครับ มาน้อยเฉพาะกิจเก้าห้าหนึ่งนะครับ นะอันนี้ก็จับเลขรูดผิดอีกแล้วนะแต่ว่าตัวเด่นก็มาอยู่ แต่ว่าก็มีแตกสามตัวจากเลขวินอยู่เด้เจ็ดศูนย์แปดของน้อยกาชาดครับ เจ็ดศูนย์แปด แต่ว่าตัวตัวยังก็เคิน เลขวินก็มาอยู่นะก็จะมี เจ็ดศูนย์แปดนี่แหละนะครับที่มันมา แล้วก็มีเจ็ดเจ็ดเก้าน้อยปกติครับผม เจ็ดเจ็ดเก้า อันนี้มาเลข เจ็ดศูนย์แปดเนี่ยเนาะทำเป็นเจ็ดหนึ่งแปดหรือ เจ็ดแปดหนึ่งจังสี่เนาะ แตกสามตัวเนียนๆเลยเดี๋ยวนี้โอ้เสียดาย นะครับเจ็ดเจ็ดเก้าน้อยปกตินี่ก็โอเคอยู่ครับอยู่ในกรอบอยู่เป็นตัวเด่นพร้อมนะเลขเจ็ดเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือสอง สอง สองแปดแปดของน้อย วี ไอ พี ครับแปดแปดก็มาจากเลขวินคือกันนะ แต่ว่า standard standard ยังหน่อยๆเลขหลุดตกมาจากสองน้อย อันนี้ มันก็มีตัวเด่นอยู่นะเจ็ดเก้าอ่ะเจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์แปดอันนี้แล้วแต่ผู้นำไปใส่งานเนาะนะครับ ถ้าใส่มีวิธีการใส่งานที่ถูกต้องก็สิโอเคอยู่นะครับ เจอกัน ในคลิปถัดไปครับผมนะกับหัวคลิปไหน <laughs> เอาเดี๋ยวผมติดตัดเป็นคลิปเป็นคลิปแล้วกัน สำหรับคลิปเลี้ยวนะครับส่วนคลิปยาวกับคลิปนี้คลิปเดียวเลยทั้งสองแนวทางครับขนมน้อยขนมลาวครับมันหมานครับผม สวัสดีครับ